สัญลักษณ์ทั้งห้าแห่งอวาน เป็นเรื่องราวที่อยู่ในการ์ตูนในตำนานเรื่องได ตะลุยแดนเวทมนต์หนึ่งในแฟรนไชส์ของเรื่อง Dragon Quest ครับ ก่อนอื่นต้องขอเล่าที่มาที่ไปก่อนว่าสัญลักษณ์ทั้งห้านั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไรในเรื่องนี้ก่อนครับ เริ่มจากราชาปีศาจเวิร์นที่มีเป้าหมายจะทำลายโลกแล้วจะยกโลกปีศาจที่อยู่ข้างใต้ขึ้นมาพบแสงสว่างแทนโลกนี้ โดยจะบัญชาการอยู่บนเวิร์นพาเลสที่มีลักษณะเป็นปราการยักษ์ลอยฟ้า และจะเริ่มทำลายทีละดินแดนจนเผ่ามนุษย์สูญสิ้นไป บรรดาผู้กล้าต้องเดินทางไปที่เวิร์นพาเลสเพื่อจัดการกับราชาปีศาจ แต่การจะเข้าไปถึงเวิร์นพาเลสได้นั้นเป็นไปไม่ได้ครับเพราะมีม่านพลังที่แข็งแกร่งที่สุดกั้นอยู่ดังนั้นบรรดาผู้กล้าต้องหาสุดยอดคาถาที่จะสลายม่านพลังเข้าไปให้ได้ครับ และคาถาที่ต้องใช้มีชื่อว่ามินาคาโทสุดยอดคาถาสาย purify ที่กล้าแกร่งที่สุดในจักรวาลเรื่องนี้ การจะใช้มินาคาโทได้ต้องรวบรวมหินศักดิ์สิทธิ์เม็ดเล็กๆจำนวนห้าเม็ด ซึ่งอวานผู้กล้าในตำนานได้ครอบครองหินศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าในชื่อสัญลักษณ์ทั้งห้าแห่งอวานที่เป็นมรดกตกทอดประจำตระกูล ซึ่งหินศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าจะเปล่งอานุภาพออกมาได้ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ครอบครอง ต้องครอบครองสิ่งที่เป็นเหมือนพลังวิญญาณหรือต้นพลังทั้งห้าชนิดยืนเรียงกันในตำแหน่งดาวห้าแฉกแล้วร่ายคาถามินาคาโท ซึ่งพลังวิญญาณทั้งห้านี้เองครับคือสัญลักษณ์ทั้งห้าแห่งอวานที่ได้มอบไว้กับศิษย์ทั้งสี่คน ได้แก่ฮุนเคนหรือฮิวเกล ป๊อปหรือปั๊ปปุ มามหรือมามู และได กับว่าที่ภรรเมียเจ้าหญิงฟลอราซึ่งต่อมาได้มอบให้กับเจ้าหญิงเลโอนา สัญลักษณ์ทั้งห้าหรือพลังวิญญาณทั้งห้าคือคุณสมบัติพิเศษที่มีเฉพาะบุคคลที่อวานจะเป็นคนเลือก จะเปล่งแสงออกมาสีต่างๆกันห้าสีตามแก่นหรือต้นพลังที่เป็นไปตามคุณสมบัติเฉพาะบุคคลที่ครอบครอง เมื่อครบทั้งห้าถึงจะใช้คาถามินาคาโทได้อย่างมีประสิทธิภาพได้ ต่อไปนี้คือสัญลักษณ์ทั้งห้าของอวาน พลังแห่งความรักและความเมตตาของมาม Color of Charity เปล่งแสงสีแดง เป็นคนแรกที่ทำให้หินศักดิ์สิทธิ์เปล่งแสงออกมาได้ มามคือคนที่เห็นอกเห็นใจและเข้าใจคนอื่นมากที่สุด อวานเห็นสัญลักษณ์นี้ในตัวของมามตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบ จากการยอมจับอาวุธเพื่อปกป้องหมู่บ้าน ทั้งที่ไม่ชอบอาวุธ และพอโตขึ้นมาก็เป็นคนที่คอยห่วงใยและให้กำลังใจทุกคนในปาร์ตี้ โดยเฉพาะกับป๊อปและฮุนเคน มามเป็นตัวละครที่มีความสมเหตุสมผลที่สุด และพึ่งได้มากที่สุด เป็นตัวละครหญิงที่มีความเกี่ยวข้องกับทั้งป๊อปและฮุนเคน ในรูปแบบของความรักที่ไม่สมประกอบ ตัวละครบ้าๆบอๆแบบป๊อปกลายเป็นตัวสำคัญได้ก็เพราะมาม กับตัวละครต้นร้ายปลายดีอย่างฮุนเคนก็เป็นผู้เป็นคนได้ก็เพราะมามอีกเหมือนกัน นับว่าพลังวิญญาณแห่งความรักและความเมตตาอาจไม่ส่งผลโดยตรงต่อตัวเอง แต่จะส่งผลในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ทำให้ปาร์ตี้แข็งแกร่งขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ พลังแห่งการตัดสินอย่างเหมาะสมของเลโอนา Color of Justice เปล่งแสงสีขาว เลโอนาเป็นคนเดียวที่มีความรู้มากที่สุดในบรรดาห้าคน มีศักดิ์เป็นถึงองค์หญิง แต่ไม่เคยถือตัว ปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม เหมาะสม รู้จักแยกแยะเหตุและผล เห็นได้จากการยอมเป็นเพื่อนกับเด็กป่ามอมแมมอย่างไดตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ รวมถึงให้อภัยฮุนเคนที่กลับใจมาปกป้องโลก หลังจากถล่มเมืองปาปูนิก้าในตอนเป็นแม่ทัพของจอมปีศาจฮาดรา คำว่า justice อาจแปลเป็นไทยว่ายุติธรรม แต่ถ้าจะแปลให้ถูกต้องจริงๆ ต้องแปลว่าอย่างเที่ยงธรรมหรือตามจริง เลโอนาเป็นตัวละครที่แทบจะเป็นธรรมชาติสำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง แม้ว่าจะเป็นองค์หญิง แต่กลับทำแต่ละอย่าง เล่นแต่ละอย่างที่แม้แต่ไดยังรับไม่ค่อยได้ พลังแห่งการตัดสินที่เหมาะสมก็คือการมีคุณสมบัติทุกอย่างครบถ้วน ทั้งความเป็นธรรมชาติและการวางตัว เล่นก็เล่นสุดๆ แต่ก็ยังเป็นเจ้าหญิงที่พึ่งพาได้ของทุกคน เป็นคุณสมบัติที่ทำให้เลโอนาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มได้ทันทีที่เข้าร่วม และเป็นกุญแจสำคัญดอกแรกในการใช้คาถามินาคาโท พลังแห่งความมุ่งมั่นที่แรงกล้าของฮุนเคน Color of Warriorship เปล่งแสงสีม่วง อดีตลูกเลี้ยงของผู้เฝ้าประตูนรกบาทอสที่เข้าใจผิดจนถึงกับพยายามฆ่าอวานและกลายเป็นหนึ่งในหกของแม่ทัพของฮาดรา อวานเห็นความมุ่งมั่นที่เต็มไปด้วยความแค้นตั้งแต่แรกที่ได้เจอเป็นจุดเริ่มต้นของการรับศิษย์คนแรกแห่งอวานและความมุ่งมั่นแบบสุดโต่งของฮุนเคนนี่เองครับที่ช่วยให้ปาร์ตี้นี้รอดตายอย่างหวุดหวิดไปตลอดทั้งเรื่องเลยทีเดียว เป็นตัวละครเดียวที่พูดถึงด้านมืดและด้านสว่างภายในจิตใจ นี่คือตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นมนุษย์ที่เก่งที่สุดในเรื่องเลยก็ได้ ในตอนที่เป็นแม่ทัพปีศาจมีความมุ่งมั่นจะทำลายมนุษย์ให้หมดเพราะเข้าใจว่าเป็นต้นเหตุการตายของบาทอส และเมื่อออกจากด้านมืดก็มุ่งมั่นสู่การเป็นอัศวินแห่งแสงสว่างจนชีวิตจะหาไม่ เป็นตัวละครที่แบกคอนเทนต์หนักๆสารพัดเรื่องไว้กับตัวและสามารถทำให้หินศักดิ์สิทธิ์เปล่งแสงได้แทบจะทันทีก่อนร่ายมินาคาโท พลังแห่งความบริสุทธิ์ใจของได Color of Innocence เปล่งแสงสีฟ้า ตั้งแต่เริ่มเรื่องไดคือตัวละครเดียวที่มีเพื่อนเป็นมอนสเตอร์เป็นตัวละครที่มีความบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาทั้งความคิดและการกระทำคิดแบบไหนพูดแบบนั้นรู้สึกแบบไหนแสดงออกแบบนั้นเป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นเรื่องยันอวสานครับ เป็นตัวละครที่มีความเป็นธรรมชาติไม่แพ้เลโอนา แต่ต่างกันตรงที่ความเป็นธรรมชาติของไดจะมาจากความซื่อแบบบริสุทธิ์ไม่มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีไม่มีการวางแผนที่แยบคายทุกอย่างเดินไปตามสถานการณ์ข้างหน้า ทุกการต่อสู้ของไดรอดมาได้จากพลังของอัศวินมังกร ถ้าจะบอกว่าปาร์ตี้นี้รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ก็ได้ครับเพราะทุกครั้งที่เอาชนะศัตรูมาก็ด้วยความสามารถที่ตัวเองไม่รู้ว่ามีจนกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้หลายคนติดตามเรื่องนี้ครับ และสุดท้ายรูปแบบวิญญาณที่พีคที่สุดทำคนดูอินจนน้ำตาซึมมากที่สุดกว่าจะเปล่งแสงออกมาได้เรียกว่าใจหายใจคว่ำกับสัญลักษณ์สุดท้าย พลังแห่งความกล้าของป๊อป Power of Courage เปล่งแสงสีเขียว เรื่องนี้หลอกทุกคนได้สำเร็จว่าไดเป็นผู้ครอบครองพลังแห่งความกล้าแต่กลับมาเฉลยในวินาทีสุดท้ายของเรื่องที่ต้องใช้มินาคาโท จริงๆแล้วตัวละครนี้แสดงความกล้าแบบที่ใครๆก็มองข้าม เริ่มจากการหนีออกจากบ้านเพื่อไปเป็นจอมเวท วางแผนแต่ละอย่างที่ศัตรูคาดไม่ถึงภายใต้ท่าทางขี้กลัว ซึ่งจริงๆแล้วมันก็กลัวจริงๆแหละครับ แต่สุดท้ายก็เป็นไปตามแผนได้อย่างไม่น่าเชื่อ สุดยอดตัวขโมยซีนที่ทุกฉากต่อสู้ คนดูจะต้องดูว่าตัวละครนี้กำลังจะทำอะไรต่อไปแบบช็อตต่อช็อตกันเลยทีเดียว นี่คือตัวละครที่พัฒนาในทุกด้านจากตอนแรก ทั้งฝีมือและความกล้า คำพูดที่อวานฝากไว้กับป๊อป คือความสามารถที่จะกลายเป็นที่พึ่งให้กับทุกคน พลังวิญญาณแห่งความกล้าของป๊อป เป็นสิ่งที่มีนัยยะสำคัญมากกว่าที่ทุกคนคิด ไม่ใช่กล้าลุยดักซึ่งซึ่งหน้าเหมือนกับได ไม่ใช่กล้าเพราะเก่งจัดๆแบบฮุนเคล ถึงจะบอกว่ารักมามากขนาดไหน ถึงยอมตายแทนได้ แต่มันก็ไม่ยอมตายหรอกครับ เรื่องเดียวที่ป๊อปยอมตาย คือการแลกชีวิตให้ทุกคนรอด คือกล้าอย่างเหมาะสม กล้าเพราะมีแผนการ ไม่มีความบ้าบิ่นมุทะลุ ไม่ใช่กล้าเพราะความโกรธ เป็นตัวละครที่เหมาะสมกับ Power of Courage ที่สุดในบรรดา ห้า คนจริงๆครับ และเมื่อห้าสัญลักษณ์เปล่งแสงออกมาทั้งหมด คาถามินาคาโทก็แสดงอานุภาพ สลายม่านพลังของเวิร์นพาเลส พาทุกคนเข้าสู่ศึกตัดสินสุดท้ายที่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่แท้จริง ก่อนจบไปขอเพิ่มเรื่องของคาถามินาคาโทครับ คาถามินาคาโทจัดเป็นหนึ่งในสายเวท Purify หรือพูดง่ายๆเป็นการสลายคำสาปทั้งปวง ซึ่งอวานเองก็จัดเป็นผู้กล้าสาย Purify เช่นกัน ดูได้จากคาถาที่ชำนาญที่สุดก็คือมาโฮคาโทที่ร่ายบนเกาะเดลมูริน เพื่อคลายสะกด monster ทั้งเกาะ แล้วก็ปกป้องทุกคนจากคาถาควบคุมจิตใจของฮาดร้า คาถามินาคาโทคือขั้นกว่าของมาโฮคาโทครับ โดยทั้งสองคาถานี้อยู่ภายใน dungeon ของถ้ำห้าจา อวานลงไปถึงชั้นที่ สิบห้า เพื่อให้ได้มาโฮคาโท แต่สำหรับมินาคาโท พวกของเลโอนาต้องลงไปถึงชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด และก็เป็นก้าวแรกที่ทำให้ฝ่ายของผู้กล้าสามารถโต้กลับฝ่ายของปีศาจได้เลยครับ จบไปแล้วสำหรับสัญลักษณ์ทั้ง ห้า แห่งอวาน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ เราจะเดินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ